มาค่ะ ใครที่กำลังหา CR-V เข้าใหม่นะคะ ไอบอกเลยคันนี้ลูกค้าห้ามพลาดค่ะ เพิ่งได้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยมาค่ะ ไอจะพาไปดูว่าเป็นคันไหนมาค่ะ นี่เลยค่ะกับ Honda CR-V นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ตัว EL เป็นตัวขับ สี่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่สนใจมีเข้ามาแล้ว คันนี้สีดำเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะกระจังหน้าของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมตัวใหม่ๆขึ้นมานะ โครเมียมเขาจะเล่นมาน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นสีดำนะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งของเขานะ ด้านล่างนะจะเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้า CR-V คันนี้นะ ตัวแม็กนะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กลายใหม่แล้วนะ อันนี้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอน ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ กระจกมองข้างของเขาก็จะเล่นตรงนี้มานะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างตรงกระจกนะคะ รอบๆกันแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะลูกค้า นี่เลยโลโก้นะคะ Honda CR-V นะ อันนี้ได้มาเป็นตัวขับสี่โลโก้ได้มาแบบครบๆเลยและชอบไฟมาก ตัว CR-V คันนี้นะคะ ไฟเขาจะสวยมาก การดีไซน์การออกแบบนะ เพิ่มความหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ดูดีกว่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่เรียบร้อยด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ นี่เลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็น SUV บรรจุของบรรจุคนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลย และที่สำคัญนะ ด้านหลังนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็จะใส่ตัวนี้มาด้วย มันจะเป็นพรมนะ เป็นพรมก็คือใส่ทุกเบาะไว้เลยนะคะ เวลาลูกค้าพับเรียบลงไป อันนี้ก็จะเป็นเรียบแบบจุของวางของ อันนี้ก็จะไม่ได้โดนในส่วนของตัวเบาะด้วยนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมค่อนข้างรักรถพอสมควรเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวไอลองพาไปดูออปชันด้านในบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างนะ ไปดูกันค่ะปะ นี่เลยภายในของเขาไอ้บอกเลยว่าใหม่มากใหม่เอี่ยมเลยสำหรับคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด กับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ สี่หมื่น กิโลรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาประหยัดลงลูกค้าประหยัดไปหลายแสนแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรียบๆหรูหรานะ สไตล์ของเขาเองเลย Honda เนาะ แล้วก็จะมีลายไม้มาด้วยค่ะ ส่วนแอร์นะคะ ก็จะเป็นสี่ช่องแบบนี้เลย จอดีไซน์มาแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะแบบติดไปเลยนะ เราก็จะเป็นจอใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอเดิมๆจากศูนย์เลย เลื่อนลงมาด้านล่างเป็นโหมด Air Auto นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเกียร์นะ แล้วก็จะมี Eco Mode นะคะ ให้ลูกค้าเลือกปรับใช้งานได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีช่อง power outlet นะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำ ช่องใส่ของปกติเลยนะคะ อ่าที่พักแขนนะคะ อันนี้ก็ช่องใส่ของเนาะใหญ่พอสมควรเลยสำหรับคันนี้นะคะ ที่พักแขนอ่ะเรามาดูด้านหน้าบ้างดีกว่า อันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยใหม่แล้ว พวงมาลัย multifunction นะคะสองฝั่งแบบนี้เลยนะ แล้วก็ได้มาเป็นตัว push start นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นโหมดปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาเลือกใช้งานกันได้เลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งเป็นเบาะหนังเบาะเดิม เดิมๆเลยจากศูนย์เลยนะคะ แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะ อันนี้คือไม่ช้ำไม่โทรมเลยดูจากเลขไมล์ละกันเนาะด้านหน้าก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าความเรียบร้อยด้านหลังปะค่ะปะมาเลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ในส่วนของเบาะนี่คือเรียบร้อยมากไอ้บอกเลย เบาะนี่ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยและที่สำคัญลูกค้าเก่าเขาเขาเรียกว่ายังไงผูปูพรมนะคะ อันนี้ก็คือทั้งคันของเขาเลยนะ ด้านหน้าไล่ไปจนถึงด้านหลังถึงตรงที่วางของเก็บของอันนี้ก็ด้วยเลยนะอ่ะส่วนโหมดแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้เลยสองช่องให้ลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลย ถือว่าเรียบร้อยตอบโจทย์นะในส่วนของตัวรถไอบอกเลยว่าสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สภาพด้านในนะคะ คือเรียบร้อยมาก ได้ไปไอบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ นะคะ หรือโทรเข้ามาได้เลย อีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นึกถึงรถมือสองนะคะ ยังไงไอฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ